สวัสดีค่ะ พี่จิ๊บมาแล้วนะคะทุกคนเราเจอกันในทุกๆวันเสาร์ที่ IEE Thailand Channel ใน YouTube นะคะ วันนี้อยากจะพาทุกคนแบบว่าไปชิลๆกันนะ ชิลๆกันที่ไหนที่ฟลอริดานะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่มีเกาะที่มีหาดสวยติดอันดับโลก ติดอันดับโลกเลยนะคะ นั่นก็คือที่ Marco Island นั่นเองค่ะ เกาะมาโก้เนี่ยก็เป็นเกาะที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในบรรดาหมู่เกาะเป็นหมื่นเกาะเลยนะคะที่อยู่ที่ฟลอริดานะก็ตั้งอยู่ที่ฟลอริดาอยู่ที่อ่าวเม็กซิโกเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ริมหาดเลย เพราะว่าหาดทรายของเขานั้นขาวละเอียดมากๆนะคะ โดยพื้นที่ของเกาะเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนเหนือทางเข้าอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกลดคุ้นๆกันแล้วใช่ไหมคะว่าอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกลดเนี่ยพี่จิ๊บเคยพูดถึงหลายรอบแล้ว เพราะที่นี่เป็นพื้นที่สำคัญของโลก แต่ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่คุ้นเคยว่าเอเวอร์เกลดคืออะไรนะคะ อย่าลืมนะไล่มาดูคลิปใน YouTube ของเรานะคะ พี่จิ๊บพูดเอาไว้หลายรอบมากเลยนะคะ ซึ่งในตัวของ Marco Island เนี่ยล้อมรอบด้วยอ่าวเม็กซิโก แล้วก็มีปากแม่น้ำชายเลนที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์มากๆ เป็นที่อนุรักษ์ของสัตว์หลาย ๆ ชนิดเลยนะคะ Marco Island มีชื่อเสียงในเรื่องของ ชายหาดที่สวยมากๆ ผู้คนก็คือนิยมมาพักผ่อนที่นี่มาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ รวมถึงไปทำกิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกลดด้วยนะคะ ที่เอเวอร์เกลดเนี่ยเป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่สำคัญของโลกนะ ไม่ใช่แค่ของประเทศอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นที่สำคัญของโลกเลย คนที่มาทำกิจกรรมนอกจากที่จะแบบมาพักผ่อนชิลๆริมหาดแล้วนะคะ ไปเที่ยวเอเวอร์เกลดก็ยังจะได้เจอกับสัตว์ที่หายากหลายๆ ชนิดไม่ว่าจะเป็นพยูนมานาที นากทะเล โลมาปากขวด alligator นะคะ นอกจากนี้ Marco Island ยังเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟชื่อดังชั้นนำของโลกนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น The Rookery ของ JW Marriott Marco Island เนี่ย ก็จะมีโปรแกรมนะคะ ทั้งให้เราสามารถเล่นกอล์ฟได้ แล้วก็มีการสอนของสถาบันชื่อดังอย่าง Faldo Golf Institute อีกด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Marco Island ก็คือที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงของนักโบราณคดี เพราะว่ามีการขุดค้นพบอารยธรรมอเมริกันยุคแรก ๆ นะคะ เขาขุดค้นพบวัตถุล้ำค่าที่นี่นะ เยอะแยะมากมายเมื่อเป็นร้อยปีมาแล้วนะคะ ก็จะมีการค้นพบเครื่องหมายทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลายสิบแห่งทั่วทั้งเกาะเลยนะคะ แล้วก็มีการขุดค้นพบทางโบราณคดีที่เรียกว่าสำคัญที่สุดในแถบอเมริกาเหนือนะคะ โดยที่พื้นที่ของ Marco Island เนี่ยก็จะมีนักโบราณคดีจากสถาบันสมิธโซเนียนนะคะสมิธโซเนียนอันนี้เป็นสถาบันที่ทำเกี่ยวข้องกับพวก museum อะไรต่างๆ เดี๋ยวมีโอกาสพี่จิ๊บจะมาเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าเขามีพิพิธภัณฑ์เยอะมากในอเมริกานะคะ แล้วก็แบบหลายๆคนอ่ะมีความฝันว่าอยากจะไปเที่ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็นักโบราณคดีจากสมิธโซเนียนเนี่ยก็ได้มาทำการขุดค้นพบนะคะ ก็จะพบว่ามีสิ่งประดิษฐ์โบราณ มีเนินฝังศพโบราณ เจอท่าจอดเรือบนเกาะตั้งแต่สมัยเก่าแก่นะคะ เจอโรงแรมสมัยโบราณ และเมื่อก่อนมีความเชื่อในเรื่องของแม่มด เขาก็เจอหอสังเกตการแม่มดด้วย แล้วยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลยที่เขาขุดเจอ โดยที่เขาเริ่มที่จะมีการค้นพบตั้งแต่ปี 1883 แล้วนะคะ ทีนี้เรามารู้จัก Marco Island ในภาพรวมๆกันแล้ว แต่วันนี้พี่จิ๊บจะขอพาทุกคนแบบว่าไหนๆก็ไปแล้วเนอะแล้วเราอ่ะคนไทยเราเป็นนักชิมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปชิมชิลๆกันว่าบน Marco Island บริเวณ Marco Island นั้นมีอะไรอร่อยอร่อยเราชิมอยู่บ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า ร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมที่พวกเราไป internship อย่าง JW Marriott Marco Island นั้นมีของอร่อยร้านเด็ดอยู่เพียบชั้นนำของ Marco Island อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดของเราล่ะ เราจะไปชิลที่ไหนได้บ้างไปชิมที่ไหนได้บ้าง เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปครบ 3 มื้อเลยนะคะ ในช่วงของ breakfast เนอะตื่นเช้ามาก็แบบสดใสท้องว่างเหลือเกินหลังจากที่พักอดอาหารมาหนึ่งคืนแล้วนะคะ ตามชื่อเลย breakfast ก็คือหยุดการอดอาหารนะคะ อาหารมื้อเช้าของเราวันนี้พาไปกินที่ร้านแรก Hood's Breakfast and Lunch นะคะ อันเนี้ยร้านเนี้ยเขามีชื่อเสียงว่าเป็นอาหารเช้าที่ดีที่สุดบนเกาะ Marco Island เมนูแบบสไตล์อเมริกันที่เราแบบต้องไปกินนะคะ ก็อย่างเช่น Egg Benedict เนาะซึ่งมันก็จะมีแบบ top up ได้หลายหลากหลายใช่ไหมเออเราก็สามารถที่แบบ top up เป็นมังสวิรัติก็ได้ เป็นกุ้ง เป็นมะเขือเทศก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบคอนผักกาดหอมนะ มีcrab cake มีออมเล็ต Belgian waffle French toast มีโยเกิร์ต parfait บิสกิตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ list อาหารอเมริกันนะ จริงๆ คือหาทานที่เมืองไทยยากมากนะ อาหารประเภทนี้นะคะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงสำหรับคนตื่นเช้านะ ไปได้เลย 7 โมงถึงบ่าย 2 นะคะ ร้านที่ 2 ค่ะ Red Rooster นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะ ที่เขาจะแบบว่ามีเสิร์ฟอาหารเช้าสไตล์อเมริกัน ไม่ว่าจะเป็น French fry French toast นะ Egg Benedict นะ เบเกิลมีหมด แต่เขายังเสิร์ฟ oatmeal แล้วก็มี lobster ให้เราได้กินตั้งแต่เช้าเลยด้วยนะคะ ร้านที่ 3 ค่ะ Doreen's Cup of Joe นะคะ ร้านนี้เขาเคลมเลยว่าคุณจะไม่ได้กินอาหารเช้าที่มีคุณภาพจนกว่าคุณจะมาเจอที่ร้านนี้ เพราะคนที่เป็นเจ้าของร้านเขามีแบบปณิธานในใจเลยว่ามีความฝันเลยว่าเขาอยากจะเปิดร้านอาหารที่ทำอาหารคุณภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอาหารเช้าสไตล์ homemade แล้วก็มีพวกโดนัท มี pastry ที่เขาแบบ homemade เองด้วย ร้านจะเปิดตั้งแต่7โมงครึ่งจนถึงบ่าย2ค่ะ จบจากมื้อเช้ากันแล้วเราไปต่อกันที่มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงพาไปกินร้านแรกที่ The Smith's House นะคะ ก็คิดว่าจากชื่อนี่อาจจะเป็นร้านของคุณสมิธหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นให้บรรยากาศการรับประทานอาหารกลางวันในบรรยากาศที่แบบสบายๆ ชิลๆ แล้วก็สวยงามนะ สภาพแวดล้อมก็แบบดูโอเคนะคะ กินแบบไม่รู้สึกเหมือนว่าเป็นอาหารกลางวันที่รู้สึกหนักๆนะคะ เขาก็เสิร์ฟเมนูหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์นะ wrap ต่างๆ และที่สำคัญยังมี signature dish ที่เป็นเมนูซุปประจำวันนะ ให้แบบหลากหลายแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ รวมถึงมื้อเที่ยงก็สามารถที่จะกินเมนูที่เป็นซีฟู้ดเบอร์เกอร์แล้วก็ยังมีอาหารมังสวิรัติด้วยนะคะ ร้านต่อไปค่ะ Creche Restaurant นะคะ ร้านนี้เปิดมาเกือบ 40 ปีแล้ว กล่าวกันว่าร้านนี้เป็นหนึ่งในอัญมณีที่ล้ำค่าของ Marco Island คน local เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของร้านก็เขาบอกว่าเขาอยากจะเปิดร้านอาหารที่มีคุณภาพนะ ก็จะมีเมนูขึ้นชื่อหลาย ๆ เมนู ก็แบ่งเลยนะ อย่าง appetizer อันเนี้ยที่อยากให้ชิมก็จะเป็น truffle parmesan fry ดูน่าสนใจนะคะ chicken wing steamed fish นะคะ New England clam chowder Southwest crab salad หรือว่าเมนูหลักก็จะเน้นพวกซีฟู้ดนะคะ seafood strudel barbecue baby back ribs coconut fried shrimps แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เมนูให้รอทุกคนไปชิมนะคะ ร้านนี้จะเปิดเวลา 11 โมงจนถึงบ่าย2ครึ่งเท่านั้นเอง ร้านต่อไปค่ะ Sal e Pepe นะคะ ร้านเนี้ยบรรยากาศดีมาก เพราะว่าเรากินข้าวไปเราก็จะเห็นวิวของอ่าวเม็กซิโกแบบโอ้โหเต็มตานะคะ ร้านนี้จะเสิร์ฟอาหารอิตาเลียนกูเม่แบบต้นตำรับนะคะ เพราะคอนเซปต์ของเขาคืออยากให้การรับประทานอาหารทุกวัน หรือว่าทุกครั้งได้เป็นโอกาสที่พิเศษนะคะ ซึ่ง ในขณะที่ทานข้าวไปใช่ปะเราก็จะแบบว่าทานข้าวอยู่บน terrace เราก็เห็นแบบพระอาทิตย์เนาะจนไปถึงเวลาที่พระอาทิตย์เริ่มตกดินเราก็ยังทานได้อยู่นะคะ แล้วก็ร้านจะมีการตกแต่งสไตล์อิตาเลียนเขาก็จะมีแบบภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยๆที่วาดด้วยมือนะคะ ให้เราชมขณะทานข้าวไปด้วย Lunch ร้านต่อไปเราไปกันที่ Little Bar ค่ะ อันเนี้ยจะเป็นร้านที่แบบมีเสน่ห์มากแล้วอาจจะต่างจากร้านอื่นๆ เพราะว่าร้านนี้ตั้งอยู่ริมน้ำในหมู่บ้านชาวประมงกูดแลนด์นะคะ เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ที่แบบแปลกแปลกตาแล้วก็งดงาม ร้านนี้เปิดให้บริการมา 43 ปีแล้วนะคะ 43 ปี เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะออกแนวแบบว่าผ่อนคลายเป็นกันเอง แล้วก็มีเมนูอาหารทะเลสดให้เราได้กินเยอะมากนะ อย่างเช่น ปลาเก๋า ปลามาหิมาหิ ปลาทูน่า ปลากระพง ปูนิ่ม ปูหิน และนอกจากอาหารทะเลเขาก็ยังมีสเต็กด้วย ทั้งแบบ prime rib นะก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูดั้งเดิมที่หากินจากร้านอื่นไม่ได้ อย่างเช่น พายเนยถั่วช็อกโกแลตปาปาเรแสดงว่าปาปาเรนี่ต้องเป็นเจ้าของสูตรแบบดั้งเดิมนะคะ ร้านนี้เปิดมา 43 ปีแล้วนะคะ ก็ร้านนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารทะเลที่สดใหม่ บรรยากาศสบายๆ แล้วก็มีดนตรีสดสดและก็มีดนตรีสดด้วยค่ะ จบจาก breakfast จาก lunch แล้วเราจะพลาดดินเนอร์ได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าต้องกิน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ งั้นเราไปต่อดินเนอร์กันที่ร้าน Fin Bistro ค่ะ อยากให้ทุกคนลองจินตนาการว่าแบบเฮ้ยถ้าเราได้กินอาหารในบรรยากาศที่เหมือนโอเอซิสที่อยู่บนเกาะที่แบบดูสะอาดสะอาด ดูสดใสสดชื่น มีชีวิตชีวาผ่อนคลาย แล้วก็จิบค็อกเทลเบาๆ จิบไวน์แล้วก็ทานอาหารทะเลสดๆไปด้วย หรือว่าจะสั่งเมนูที่มีชีส มีเนื้อสัตว์นะคะ มีนมจากฟาร์มท้องถิ่นเนี่ย มันจะแบบว่ามีความสุขมากขนาดไหน เพราะฉะนั้น Fin Bistro ตอบโจทย์เลยค่ะ ร้านต่อไป Cafe de Marco นะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารยอดนิยมใน Marco Island เพราะว่าเขามีอาหารทะเลสดๆ ให้เราเลือกเยอะมากมายนะ แล้วก็ได้รับการการันตีรางวัลในด้านอาหารทะเลที่แบบมากมายหลายรายการ แอบกระซิบว่าถ้าใครอยากจะไปร้านนี้ walk in ไม่ได้นะคะ ต้องจองเท่านั้นค่ะ ร้านนี้มีเมนูเสิร์ฟเยอะเลยอ่ะยกตัวอย่างเมนูแล้วกัน ไหนๆก็เป็นร้านที่แบบว่าได้รับรางวัลแล้วไม่ว่าจะเป็น Grouper de Marco นี้น่าจะเป็น signature นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นปลาเก๋านะคะ ที่แบบเสิร์ฟมาพร้อมกับเห็ด แล้วก็มีหอมแดงนะ แล้วก็top ด้วย bread crumble นะคะ หรือว่าจะเป็น Stuffed Florida Lobster Tail แต่ละอย่างนี้กินได้ที่แค่ที่ฟลอริดาเท่านั้นเลยนะ ก็จะเป็นหางของ lobster ที่แบบมีเมนูซีฟู้ดอยู่ด้านบน แล้วก็เอาไปอบให้มันแบบ ดูดีดูน่ากินนะคะ หรือจะเป็นเมนู Walnut and Crush Fresh Cash นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาจะ coat ก็คือใส่เป็นวอลนัทบดๆอยู่ข้างบน แล้วก็มีซอสสูตรพิเศษนะคะ หรือว่าจะเป็น Sesame Seed and Crushed Tuna อันนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยที่เมืองไทยมีเนาะก็จะเป็นทูน่าที่แบบสีแดงๆ สดๆ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเมล็ดงา แล้วก็ใส่ซอสเทอริยากิด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบอยากให้ลองนะ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นเมนู signature ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างร้านอาหารที่วันนี้แนะนำว่าให้ไปชิมชิลๆกันบนเกาะ Marco Island นะคะ ซึ่งคน local เขาบอกว่าเขาแนะนำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราจะเชื่อคน local 100%ไม่ได้ค่ะ เพราะเราต้องเอาตัวเราไปชิมไป test ไปดูนะคะ แล้วพิสูจน์กันว่าที่คน local เขาบอกนั้น มันจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องๆอยากจะมีโอกาสได้ไปชิมอาหารเหล่านี้ไปใช้ชีวิตบนเกาะที่สวย relax สะอาดและพรีเมียมอย่าง Marco Island แนะนำน้องๆให้ไป Internship กันนะคะ ตอนนี้ JW Marriott Marco Island เปิดรับน้องๆเข้าไป Internship แล้วนะ ให้สมัครได้เลยนะคะ น้องๆสามารถสอบถามข้อมูลการสมัครได้ที่ Line @IEEIntern แล้วก็เจอกันได้ที่ YouTube ทุกๆวันเสาร์4โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวพี่จิ๊บก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ